ตัวป้าตัวมึงอะ กูตัวมึงนะป้า แล้วแต่พี่ตัว
พบกันอีกครั้งใน EP ที่ 2 กับไปเที่ยวไหม
ไปเที่ยวมั้ย
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาหาของอร่อยกินกันที่ถนนคนเดินจงลี่
จงลี่
สำหรับการเดินทางมายังจงลี่นั้น ต้องบอกเลยว่ามันง่ายแสนง่ายครับคุณผู้ชม เพราะว่าจงลี่นั้นเป็นศูนย์กลางแห่งการเดินรถเลยก็ว่าได้ ไม่แพ้ในตัวเถาหยวนเลย ไม่ว่าจะเป็นรถไฟหรือรถเมล์ก็มีให้บริการหลายสาย เรียกได้ว่าครบ จบในที่เดียว จะกิน จะเที่ยว จะหาโรงแรมสำหรับพักผ่อน ยืนยันว่าจบที่นี่ที่เดียวจริงๆครับคุณผู้ชม สำหรับทริปนี้ผมเลือกเดินทางมากับรถเมล์สาย 5616 จากที่พักซันสติงจงลี่ ค่าใช้จ่ายประมาณ 18 หยวนเท่านั้นครับ ถูกมากๆ หลังจากที่เท้าแตะพื้นที่จงลี่ ผมก็มุ่งหน้าตรงดิ่งไปยังร้านประจำทันที และเมนูที่ผมจะแนะนำวันนี้ก็คือ ลูเว่ยนั่นเองครับ ช่วงนี้ทำไมหรือมีแต่ชุดสวยๆใส่ล่ะ เพราะว่าชุดดีๆอ้วมีหลายตัว แต่ถ้ารักชัวร์ๆอ้วมีแต่คุง เจ้าหลูเว่ยเนี่ยก็เป็นอาหารประเภทลวกหรือต้มครับ ก็จะมีให้เราเลือกได้ว่าจะใส่หรือไม่ใส่อะไรลงไปในถ้วยของเรา ก็จะมีทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่ แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกกินเลือกทานครับ
没得啊，这里的，
谢谢你。
谢谢。
ได้มาแล้วหลู่เว่ย ลู่เว่ย
หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม ส่วนเรื่องระดับความเผ็ดร้อนนั้น ก็มีให้เราเลือกได้เช่นกัน ส่วนผมขอเผ็ดมากและใส่พริกหมาล่า สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นละครับ หลังจากที่เราได้รับประทานของเด็ดเผ็ดร้อนไปแล้วนั้น ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปเติมความหวานกันสักหน่อย พอดีผมจะออกมาตามหาสาวในฝัน แต่มาเจอร้านของหวานซะก่อน ตอนนี้เราก็ได้ของหวานมาอยู่ในมือ ร้านนี้ขายถูกนะคุณผู้ชม ราคาส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ ขีดละ 25-30 หยวน มีบางอย่างที่แพงกว่าต้องลองมาดู ยังไม่หมดครับ ไหนๆก็พากินแล้วต้องไปให้สุด ร้านชานมไข่มุก ร้านสไตล์นี้มีอยู่แทบทุกที่เลยทีเดียว และที่พิเศษมากๆคือไข่มุกที่นี่เหนียวและนุ่มมากๆเลยครับ และเมื่อมาถึงร้านนี้แล้ว ก็ต้องลองมาเสี่ยงเซียมซีด้วยนะครับ แต่เมื่อลองเสี่ยงกันดูแล้ว ก็ต้องมาตามหากันอีกทีนะครับ เพราะว่ามีเยอะมาก และเป็นภาษาจีน และผมก็ได้มาแล้ว ไอ้เจ้าชานมไข่มุกแสนอร่อย
มาให้เซียมซีทำนายกัน
มาให้เซียมซีทำนายกัน เดินต่อกันสักหน่อยนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนที่นี่ มันสวยมากๆครับ เฮ้ย มีใครเห็นฉันไหม เมื่อก่อนฉันเต็มร้อย แต่เดี๋ยวนี้นอนน้อยเลยไม่ค่อยเต็ม คุณรู้ปะ ถนนคนเดินจงลี่ ไม่ได้มีดีแค่ตอนกลางคืนนะ เราลองวาร์ปไปตอนกลางวันดูปะ บรรยากาศที่ผู้คนมารวมตัวกัน บวกกับตึกรามบ้านช่อง และร้านค้าต่างๆ เหมาะมากครับสำหรับการมาเดินชิลๆเดินชิลไปสักพัก อ้าว หมดเวลาแล้วครับ ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับกันแล้ว หากคุณผู้ชมชื่นชอบ อยากให้กดติดตามและช่วยแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ วันนี้พวกเรา ไปเที่ยวไหม
ไปเที่ยวมั้ย
ขอลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ใน EP หน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ